วิธีต่อปรีไมค์เข้ากับแอมป์ tb21 นะครับ โดยเราจะต่อเข้าตรงนี้นะครับ บริเวณ ซี สิบห้า กับ ซี สิบเจ็ด แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมปลด mute ก่อนนะครับ นี่จะตัดวงจรตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับเราก็เอา ซี สิบห้า กับ ซี สิบเจ็ด ออกไปก่อนนะครับ ก็เติมตะกั่วลงไปแล้วก็ เคลียร์เคลียร์มันก็ออกแล้วครับ วิธีต่อสายสัญญาณนะครับ เราจะเข้าจากคู่บนก่อนนะครับ ข้างหนึ่ง ซี สิบเจ็ด อีกข้างหนึ่ง ซี สิบห้า นะครับ สายสัญญาณสีอะไรก็จำเอานะครับ หมายถึงว่าทำให้มันเหมือนกันทั้ง สอง เส้นนะครับ สีเดียวกัน คู่บนนี่จะเป็น audio out นะครับ หมายถึงว่าเอาไปเข้าตัวปรีไมค์ที่ audio out สายกาวผมจะเอาเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ มันเกะกะก็ เอาเข้าใกล้ๆนี่เลยได้เลยนะฮะหรือใครสะดวกยังไงก็แล้วแต่ครับ ขอให้มันไปลงกราวแล้วกันเนาะสายสัญญาณอีกเส้นหนึ่งก็จะมาเข้าตรง ตรงนี้นะฮะ สี่สิบห้า นะครับ ครับแล้วก็ทำเหมือนกันอีกเส้นหนึ่งนะครับ เข้า